สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Chawisa กิจเกษตรสถาพรม.5/5 เลขที่ 7ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชา ฉายแสง ม.5/5 ที่ 15ค่ะ
ผมนายสิทธิ์ชญาน์ หุ่นภู ม.5/5 เลขที่ 34 ครับ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาอธิบายการต่อวงจรไฟฟ้าแล้วก็ วิธีการเขียนโค้ดค่ะ ไปดูกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อวงจร D1 D2 D3 นะคะ ซึ่งการต่อก็จะต่อสายที่เริ่มที่ D1 ก่อนค่ะ แล้วก็มาเสียบที่ H ตรงนี้ ต่อไปเรื่อยๆ ตามแนว D2 D3 วิธีการต่อไฟก็คือจะดูขาขั้วบวกกับขั้วลบ ถ้าขายาวก็จะเป็นขั้วบวกค่ะ ถ้าขาสั้นก็จะเป็นขั้วลบ ต่อมาจะเป็นตัวต้านทานค่ะ จะติดใกล้ๆกับตัวขั้วบวก แล้วก็ทั้งหมดนี้จะติดในระนาบเดียวกันเพื่อให้หลอดไฟติดค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นโค้ดวงจรไฟฟ้าที่กลุ่มเราต่อนะคะ บรรทัดแรกนะคะ sharp define LED underscore pin underscore 1 D1 จะเป็นหลอดไฟหลอดที่1นะคะบรรทัดที่2 sharp define LED underscore pin underscore 2 D2 จะเป็นหลอดไฟหลอดที่2นะคะบรรทัดที่3 sharp define LED underscore pin underscore 3 D3 เป็นหลอดไฟหลอดที่3นะคะถ้าสมมุติว่ามี4หลอดก็จะเป็นเพิ่มมาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นนี้4นะคะต่อไป void setup serial dot begin 9600นะคะจะเป็นการส่งข้อมูลไปยัง void นะคะ pin mode LED underscore pin underscore 1 output คือการกำหนดตัวแปรหลอดไฟหลอดที่1ให้ทำงานนะคะ pin mode LED underscore pin underscore 2 output คือการกำหนดตัวแปรหลอดไฟหลอดที่2ให้ทำงานนะคะ pin mode LED underscore pin underscore 3 output คือการกำหนดตัวแปรหลอดไฟหลอดที่3ให้ทำงานค่ะต่อไปนะคะจะเป็น void loop นะคะจะเป็นการวนของหลอดไฟนะคะหลอดไฟที่1นะคะเราจะทำให้มันติดให้มันสว่างแล้วก็เลยจะเขียน digital write LED underscore pin underscore 1 high นะคะเพื่อที่จะให้มันสว่างหลอดไฟที่2นะคะเราจะทำให้มันไม่ติดนะคะก็จะเขียน digital write LED underscore pin underscore 2 low หลอดไฟที่3ก็เหมือนกันค่ะจะทำให้มันไม่ติดนะคะก็คือ digital write LED underscore pin underscore 3 low นะคะ delay 1000นะคะก็คือเป็นการเว้นระยะห่างของหลอดไฟแต่ละหลอดนะคะต่อไปเราจะทำให้หลอดไฟที่2สว่าง เพราะฉะนั้นหลอดไฟแรกก็จะดับนะคะก็จะเขียนเป็น digital write LED underscore pin underscore 1 low ก็คือให้หลอดไฟที่1ดับ ส่วนหลอดไฟที่2นะคะเราจะเขียน digital write LED underscore pin underscore 2 high เพื่อที่จะให้มันติดส่วนหลอดไฟที่3นะคะจะทำให้มันดับก็จะเขียนว่า digital write LED underscore pin underscore 3 low delay 1000ก็จะเป็นระยะห่างของช่วงเวลาหลอดไฟเหมือนกันค่ะส่วนอันสุดท้ายนะคะจะทำให้หลอดไฟที่3ติดและหลอดไฟที่1ถึง2ดับหลอดไฟที่1จะเขียนว่า digital write LED underscore pin underscore 1 low เพื่อจะให้มันดับนะคะ ส่วนหลอดไฟที่ 2 ก็เหมือนหลอดไฟแรกค่ะ ก็คือ digital write LED_pin_2 low เพื่อที่จะให้มันดับ ส่วนหลอดไฟสุดท้ายเราจะให้มันติดนะคะ ก็จะเป็น digital write LED_pin_3 high ส่วนบรรทัดสุดท้ายก็เป็น delay 1000ก็คือระยะเวลาของการติดของหลอดไฟนะคะ